7 ลักษณะของผู้ชายเจ้าชู้ มีผู้ชายเจ้าชู้มีลักษณะที่แตกต่างไปจากคนทั่วไปอย่างชัดเจน นี่คือบางข้อที่สามารถระบุได้ 1. มีเสน่ห์และเสน่ห์เฉพาะตัว ผู้ชายเจ้าชู้มีเสน่ห์ที่น่าสนใจและเฉพาะเจาะจง ซึ่งทำให้พวกเขามีความสามารถในการดึงดูดความสนใจของผู้อื่นได้โดยไม่มีความพยายามมากมาย 2. มีความเป็นผู้นำ ผู้ชายเจ้าชู้จะมีความเชี่ยวชาญและความเชื่อมั่นในตนเอง และมักจะเป็นผู้ที่มีบทบาทในการนำและสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น 3. สุภาพและมีระเบียบวินัย ผู้ชายเจ้าชู้จะมีทัศนคติที่ดีและพึงพอใจในการดูแลตัวเอง มีการดูแลรักษารูปลักษณ์และการมีวินัยในการดำเนินชีวิตที่มีความเป็นระเบียบ 4. มีความสามารถทางสังคม มีความสามารถในการรับมือกับสถานการณ์ทางสังคม และมีความเข้าใจที่ดีในวงสังคมต่างๆ 5. มีความเป็นเลิศ มีความสามารถที่โดดเด่นในสิ่งที่พวกเขาทำไม่ว่าจะเป็นในด้านอาชีพศิลปะ หรือความสามารถทางสังคมอื่นๆ 6. มีความเป็นผู้ปกครอง มีความสามารถในการดูแลและปกป้องคนที่พวกเขารักและคอยดูแล แม้จะไม่ใช่ความรับผิดชอบทางกฎหมาย แต่พวกเขาจะมีความเอื้อเฟื้อกับคนที่เขาให้ความสำคัญ 7. มีความเป็นที่ยอมรับ มีความเป็นกลางและเปิดรับความแตกต่างของผู้อื่นโดยไม่มีที่ติ และจะสนับสนุนให้ผู้คนรู้สึกสบายใจและปลอดภัยในการแสดงออกตามสมควรของตนเอง อย่างไรก็ตามการเป็นผู้ชายเจ้าชู้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน แต่ก็มีข้อเสียหลายประการของการเป็นคนเจ้าชู้ดังนี้ 1. ขาดความน่าเชื่อถือและความไว้วางใจจากคนรอบข้างเมื่อเปิดเผยความจริงออกมา มักทำให้สูญเสียความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง 2. มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อโรคทางเพศสัมพันธ์เพิ่มขึ้นหากไม่ใช้การป้องกันที่เหมาะสม 3. อาจก่อให้เกิดความขัดแย้งความรุนแรง และการทะเลาะวิวาทในครอบครัวหากคู่สมรสหรือคนรักรู้เรื่อง 4. ต้องใช้ชีวิตอย่างระแวดระวังเก็บซ่อนความลับและพูดโกหกอยู่เสมอทำให้รู้สึกกดดันและเครียด 5. อาจเกิดความรู้สึกผิดและขาดความสงบสุขทางจิตใจ จากการตระหนักว่าทำผิดต่อคู่ครอง 6. มีโอกาสตกเป็นเหยื่อของการแบล็กเมล์หรือถูกบังคับขู่เข็ญจากคนนอกได้ง่าย 7. บางคนอาจหลงใหลและติดการมีพฤติกรรมชู้สาวเป็นนิสัยทำให้เสียครอบครัวชีวิตและอนาคตไป การเป็นผู้ชายเจ้าชู้จึงมีผลเสียมากมายทั้งต่อตนเองครอบครัว และคนรอบข้างแม้อาจมีช่วงแรกที่รู้สึกสนุกสนานก็ตาม แต่โดยรวมแล้วย่อมเป็นเรื่องที่ไม่ควรทำ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะครับ